สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน pick a card เขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สอง และไพ่กองที่สาม แล้วเรามาฟังคำทำนายกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูลัคนาราศีของคนที่มีผลต่อการทำนายกองที่หนึ่งกันนะคะ คนแรกเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งคนที่จะมีผลต่อราศีนี้ก็คือมีราศีมีนธาตุน้ำแล้วก็มีราศีกรกฎธาตุน้ำเช่นกันนะคะมาดูกันนะคะว่าคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจนะคะมาดูพลังงานของเขากันค่ะการทำนายด้วยไพ่แบบ pick a card นะคะจะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะหากท่านใดที่เข้ามาชมกันแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะสำหรับไพ่ใบแรกอัศวินไม้เท้านะคะไพ่สติงมาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกผิดกับคุณบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจเขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะแคร์ความรู้สึกของคุณด้วยสามเหรียญเขาเองก็ไม่เคยลืมคุณหรอกนะคะมันยังมีสายสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างที่เขายังมีความรู้สึกคิดนึกถึงคุณอยู่ตลอดนะคะเขานึกถึงช่วงเวลาดีๆน่ะที่คุณและเขาได้เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะจะเห็นได้เลยว่าเขาอาจจะนั่งเหม่อนั่งคิดถึงคุณตะเกียงก็หมายถึงว่าการมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสได้กลับมาแก้ตัวกับคุณไหมไหมคะก้าวไม้เท้าการกอดจูบเขาเองก็ยังมีความรู้สึกที่อยากจะมีความลึกซึ้งนะคะอยากจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณกลับมาเป็นคนใหม่นะคะกลับมาสร้างสีสันให้กับชีวิตคุณเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไพ่ The Fool บางครั้งเขาทำอะไรลงไปเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกตัวหรอกค่ะว่าเขาทำให้คุณเสียใจขนาดไหนนะคะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่มีพิษมีภัยอะไรนะคะเขาเป็นคนที่มีความจริงใจแต่ว่าไม่ค่อยมีความจริงจังในชีวิตเท่านั้นเองนะคะอันนี้เราลองมาดูไพ่พลังงานของคุณกันบ้างว่าไพ่พลังงานของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะคะใน เรื่องของความรู้สึกความรักอยู่แล้ว เพราะว่าคุณเป็นราศีมังกรและราศีมีนธาตุน้ำคุณจึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะหวั่นไหวแล้วก็เสียใจอะไรได้ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับคุณเองเนี่ยคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่เสมอนะคะคุณยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับคุณแต่มันคือความคิดน่ะมันยังไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะไพ่เดอะซันความหวังหรือสิ่งที่คุณอยากนับหนึ่งใหม่อยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะคุณยังไม่สามารถที่จะทำใจให้ลืมเขาได้เพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยคือคู่ของคุณนะคะคุณยังเฝ้ารอให้เขากลับมาถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้วอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้เพราะว่า Tower มันเหมือนกับมันจบแล้วจบจริงอะนะคะแต่ในความรู้สึกลึกๆเนี่ยเขาก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่าไพ่ The World เห็นไหมคะว่าเป็นรูปเด็กคลอดนั่นหมายถึงว่าปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละที่จะนำพาให้เขาได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังคงมีเยื่อใยยังมีสายสัมพันธ์นะคะสามเหรียญที่เกี่ยวพันกันอยู่แล้วก็ยังคงรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดนะคะก็ต้องบอกว่าโอกาสที่เขาจะคืนกลับมาเนี่ยมันก็มีนะเขารู้สึกผิดจริงๆนะคะที่ทำให้คุณต้องเสียใจก็มาดูไพ่สรุปกันดีกว่าว่าสำหรับไพ่สรุปแล้วเนี่ยเขารู้สึกผิดมากแค่ไหนเนาะค่ะตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกผิดมากแหละผิดมากที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณทั้งสองเนี่ยเคยสร้างร่วมกันมา แล้วก็เคยสัญญิงสัญญากันนะคะเคยอธิษฐานที่จะมาเป็นคู่รักกันแล้วก็จะดูแลกันไม่ทอดทิ้งกันเห็นไหมคะเขารู้สึกผิดผิดอย่างที่สุดเลยแล้วก็เห็นไหมคะว่าหกถ้วยเนี่ยเขาอยากจะมาง้อขอคืนดีคุณมากๆนะคะ Judgment อ่ะก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าอย่างไรแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณเนี่ยมันมีแน่นอนนะคะขอแค่ว่าให้คุณยอมเปิดใจให้เขานะคะความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณเนี่ยเขาอยากจะขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะขอกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎและราศีมีนธาตุน้ำนะคะคุณเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนที่หวั่นไหวในเรื่องของความรักมากๆนะคะถ้าคุณถามใจคุณเองว่าคุณยังรักเขาอยู่ก็ให้โอกาสเขาเถอะค่ะเพราะอย่างไรแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาขอเริ่มต้นกับคุณอย่างแน่นอน Judgment นั่นหมายความว่าเขารู้สึกผิดและเขารู้สึกอยากกลับลำอยากกลับตัว อยากที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ดีใจด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะขอให้สมหวังในความรักนะส่วนใครที่เข้ามาดูครั้งแรกก็อาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้างก็ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่ามันเป็นการดูแบบใช้พลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงรวมบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ถ้าใครที่เข้ามาฟังแล้วสนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะฝากคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจเพื่อนๆแล้วก็ให้กำลังใจแม่หมอด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน pick a card เขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจนะคะเรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองมาสุ่มดูกันนะคะว่าลัคนาราศีใดจะมีความตรงกับหัวข้อนี้มากที่สุดนะคะค่ะราศีลัคนาพิจิกนะคะและก็ราศีกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสองราศีนี้เนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างจะตรงแล้วก็แม่นยำมากกว่าในทุกๆราศีด้วยหรือเปล่านะคะก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะอ่าเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเป็นยังไงบ้างการทำนายด้วยไพ่แบบ pick a card นะคะจะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงรวมบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะหากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะมาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจนะคะไพ่ใบแรกเลยตัวเขาเองนะคะอัศวินถ้วยหกดาบนะเขาอยากจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณนะคะกับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยที่เขาอาจจะไม่ทันได้ระวังไม่ทันได้ตั้งใจทำให้คุณต้องอยู่แบบโดดเดี่ยวเสียใจนะคะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมัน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 พังถล่มทลายมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะคะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยเขาอยากจะขอโทษคุณนะคะอยากจะเอ่อไม่รู้จะเอ่ยคำว่าอะไรดีอะแม้แต่ศักดิ์ศรีของเขานะคะหรืออีโก้ในตัวเขาเนี่ยเขาก็ยอมที่จะลดลงเพื่อคุณได้เพื่อที่จะน้อมลงมาหาคุณและกล่าวคำว่าขอโทษนั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเสียใจนะคะแล้วก็ไม่น่าเลยไม่น่าที่แบบว่าจะต้องเป็นแบบนี้หรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนที่เขารักมาเนี่ยต้องเสียใจนะคะถ้าถามว่าเขาแคร์คุณไหมเขาแคร์คุณมากนะแล้วก็เขาก็รู้สึกผิดมากๆด้วยเช่นกันนะคะอันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่าพลังงานคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะโดยเฉพาะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ราศีกันนะคะดูความเข้มแข็งในตัวคุณด้วย Emperor ก็คือตัวแทนของเขานั่นเองเขาบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ยคุณโกรธโกรธจริงนะเนี่ยคุณโกรธเขาแบบว่า ไม่อยากจะเปิดโอกาสให้เขาเลยนะคะแม้ว่าเขาจะมาร้องขอหรือเขาจะกลับมาเนี่ยคุณก็ยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะถึงแม้ว่าความรู้สึกลึกๆเนี่ยยังมีใจอยู่แต่ว่าคุณก็ปิดกั้นน่ะเขาไม่สามารถที่จะทำลายกำแพงความรู้สึกของคุณเนี่ยกลับเข้ามาในบ้านของคุณได้อยู่เพราะประตูทุกบ้านถูกปิดหมดเลยนะคะประตูในจิตใจของคุณแม้ว่าในส่วนลึกของจิตใจคุณเนี่ยจะเล่าร้อนจะโหยหาถึงเขาก็ตามนะคะแต่คุณก็เป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันตัวแทนของเขาคิงเหรียญ Wheel of Fortune คุณคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องกลับมาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามว่าณตอนนี้เวลาเนี้ยเขารู้สึกผิดแต่คุณรู้สึกโกรธนะคะความโกรธของคุณเนี่ยมันมันมากกว่าความรู้สึกผิดที่เขามีต่อคุณคุณเองเนี่ยก็ยังโมโหเขาอยู่นะคะแล้วก็เขาอาจจะทำบทเรียนแบบนี้ซ้ำๆซากๆกับคุณอยู่บ่อยครั้งจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะให้โอกาสหรือว่าไม่อยากจะให้อภัยเขาแล้วอะนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเขารู้สึกผิดแน่นอนค่ะที่ทำให้คุณเสียใจแต่คุณอะโกรธเขามากกว่าซะอีกนะคะก็ถึงได้บอกว่าคุณเองเนี่ยปิดประตูทุกด้านเลยแต่ก้นลึกของจิตใจคุณเนี่ยคุณเล่าร้อนคุณโหยหาเขานะคะแต่คุณน่ะเปลือกที่แสดงออกภายนอกเนี่ยคุณพยายามที่จะซ่อนความอ่อนแอไว้นะคะแล้วก็แสดงความเข้มแข็งที่จะไม่ให้เขาเนี่ยกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกเพราะว่าคุณก็เจ็บกับเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆซากๆที่เขาทำอยู่บ่อยๆครั้งนะคะเรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่าค่ะว่าสิ่งที่เขารู้สึกผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาอาจจะทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณนะคะแต่ว่าก็จะทำบ่อยอย่างเช่นอาจจะขัดใจคุณหรือใช้คำพูดที่ทำให้บาดจิตบาดใจคุณนั่นเองนะคะเพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสามดาบเด็กดาบสิบดาบแล้วก็สี่ดาบทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดจากลมปากนะคะหรือคำพูดหรือเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วโอ้โหห้าดาบหกดาบมันเลยทำให้คุณเนี่ยปิดกั้นความรู้สึกคุณที่จะให้อภัยเขานะคะต่อให้เขาเนี่ยจะจะกลับมาหาคุณหรือมาง้อคุณอย่างไรก็ตามนะคะโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันหรืออะไรคุณมองว่ามันจะเหมือนเดิมมันจะซ้ำซากเหมือนกับคำพูดของเขาอ่ะมันไม่มีพลังเขาได้แต่พูดลอยๆนะคะในสิ่งที่เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดเขาทำให้คุณเสียใจแต่เขาก็ทำแบบเดิมๆทำให้คุณเจ็บซ้ำๆซักๆจนคุณเองอ่ะก็รู้สึกว่าคุณไม่เอาเขาแล้วนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะก็เข้ามาชมแล้วก็อาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาฟังนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะถ้าหากว่าท่านใดอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะฝากคอมเมนต์ดีๆใต้คลิปกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน pick a card เขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเรามาดูพลังงานของลัคนาราศีกันนะคะ ว่าลัคนาราศีใดต่อไปนี้ที่จะมีผลต่อการทำนายนะคะ ในกองที่สามมากเป็นพิเศษนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ราศีตุลเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะสำหรับทุกท่านที่ไม่ได้เกิดในราศีนี้ก็สามารถเข้ามาฟังคำทำนายได้เช่นกันนะคะ ซึ่งอาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะหากท่านใดที่อยากจะได้รับคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงก็สามารถแอดไลน์แม่หมอมานะคะ ใบแรกเลยหกถ้วย เขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจห้าไม้เท้า ความขัดแย้งในความคิดนะคะ เด็กด่า เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกคำพยากรณ์ให้ฟังนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกผิดเลยกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะสองด่าเขาบอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดต่อคุณ มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณไม่เข้าใจเขาเองนะคะ ถ้าถามว่าเขาสำนึกผิดไหมต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีสามัญสำนึกตรงนี้เลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเพราะเป็นคนที่รักสนุกนะคะแล้วก็ทำอะไรตามอารมณ์ตามความคิดของเขาเองเขามองว่าคุณเองเนี่ยแง่งอนไปเองนะคะแล้วก็มีนิสัยแบบผู้หญิงมากเกินไปแล้วก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาไม่ได้มองถึงสิ่งดีๆที่เขาทำให้คุณนะคะเรามาดูไพ่พลังงานคุณกันบ้างดีกว่าสองถ้วยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีความรู้สึกผิดแต่เขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะเขาเองเนี่ยก็ยังอยากจะวนเวียนแล้วก็กลับมาหาคุณอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนผิดนะคะเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยยอมซีโรราบให้คุณเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นทางออกหรือเป็นทางแก้ปัญหาได้นะคะเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการอ่านใจคุณมากๆนะคะถึงแม้ตัวเขาจะไม่ได้สำนึกว่าเขาเนี่ยทำให้คุณเสียใจนะแต่เขาเนี่ยมีความรู้สึกที่อ่านใจคุณออกว่าจะทำยังไงให้คุณหายโกรธนะคะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ยังแคร์ความรู้สึกคุณอยู่แล้วก็รักคุณนะคะยังอยากที่จะคบคุณต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่สามต้องบอกเลยว่าสำหรับคุณได้เจอกับคนที่ค่อนข้างจะกอล่อนนะคะก็ต้องบอกว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเขาก็จะไม่มีทางยอมรับผิดเลยนะคะถ้าถามว่าเขาทำให้คุณเสียใจขนาดนี้เขารู้สึกผิดไหมเขาไม่ได้รู้สึกผิดแต่เขารู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเอาใจคุณนะคะหรือให้คุณเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับให้คุณเนี่ยเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าสำหรับไพ่สรุปแล้วนะคะเขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณเสียใจ ต้องบอกว่าเขาง้อคุณทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดนะคะเขามองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะหยุมหยิมแล้วตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์หรือชอบโปรยเสน่ห์อยู่เสมอมักจะให้ความหวังคนอื่นนะคะแต่ถามว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้จริงใจไม่ได้จริงจังอะไรกับใครเขาก็เลยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณต้องเสียใจเพียงแต่เขาเป็นคนเจ้าชู้เป็นหนุ่มนักรักเท่านั้นเองนะคะแต่เขาก็รักคุณแล้วก็ดูแลคุณถามว่าจะเลิกลากับคุณไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเขาก็ไม่เลิกกับคุณนะคะแต่เขาก็จะทำผิดซ้ำๆแบบนี้โดยที่ไม่ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด <coughs> แล้วก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยทำให้คุณเสียใจนะคะเขาก็จะตีเนียนของเขาไปเรื่อยๆแล้วก็เขารู้จุดอ่อนของคุณนะคะว่าเขาควรที่จะทำอย่างไรกับคุณให้คุณหายโกรธสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าคุณก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าเขาอาจจะเป็นคนหัวหมอหรือเป็นคนประเภทกะล่อนเจ้าชู้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักเขานะคะคุณก็ต้องมองข้ามตรงจุดนี้ไปนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ